ผมร่วงหนักมาก บางหนักมาก ผมบาง บางกรรมพันธุ์นะคะ ล้านพันธุกรรมค่ะ ร่วงเป็นกำร่วงเป็นกระจุกมาล้านกลางหัวนะคะ รอยแสกกลาง รอยแสกกว้างนะคะเนาะ อาการเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ฟังทางนี้ดีค่ะ ฟังทางนี้ดีนะ สวัสดีนะคะ ทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับนะคะสำหรับใครที่เข้ามาช่องนี้นะคะ โชคดีโชคดีมากๆเลย เพราะว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษสำหรับใครที่เข้ามาช่องนี้นะคะเนาะสำหรับไลฟ์นี้ด้วยค่ะ พี่ตามีโปรโมชั่นมาให้สำหรับใครอยากได้ตัวโทบี้นะคะ แบบเม็ดแบบผงแล้วก็เซรั่ม3ตัวรวมกัน3ตัวรวมกันนี้นะคะ ทุกคนจ๋าบอกเลยว่าคุ้มมาก3ตัวรวมกันบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ อย่างตัวใบนะคะอย่างตัวหางม้าค่ะ หางม้าเม็ดนะ หางม้าเม็ดตัวนี้นะคะ1กระปุกมี30เม็ดค่ะ1กระปุกมี30เม็ดนะคะสำหรับใครที่แบบว่าพี่ตาขากินเซตนี้ยังไงคะพี่เพราะว่าทุกคนจ๋ารู้ไหมว่าเซตนี้ออกเยอะมากๆค่ะ ออกเยอะมากๆมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือขายดีขายดีค่ะยอดขายถล่มทลายเลยนะคะสำหรับ3ตัวนี้นะนะคะ ทั้งไบโอตินค่ะไบโอตินแบบผงชงนะคะ เซรั่มหยดนะคะ แล้วก็ตัวหางม้าเม็ดค่ะอ่ะสำหรับตัววิตามินหางม้าเม็ดนะวิธีการกินเซตนี้ยังไงคะ1เลยค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ ให้รับประทานเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดค่ะ หรือว่าพร้อมอาหารก็ได้หรือว่าเราไม่สะดวกก็จะเป็นเช้าหรือว่าก่อนอาหารหลังเช้าหรือว่าหลังอาหารก็ได้ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงท้องว่างตอนเช้ามาก็ได้ค่ะ1เม็ดนะคะ แล้วก็ก่อนนอน1เม็ดค่ะ ให้กินแบบนี้ไปทุกวันนะคะเนาะนะคะ อันนี้คือสูตรแรกนะคะ สูตรแรกนะคะ กินแบบเม็ดก่อนนะคะ แล้วก็ให้กินนะคะ ตัวแบบผงชงดื่มค่ะ แบบผงชงดื่มตัวนี้นะคะ ให้กินช่วงประมาณกลางวันค่ะ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็ได้ค่ะ ให้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะให้มันย่อยก่อนเราก็กินช่วงท้องว่างเลยค่ะ การกินแบบนี้ทำให้เรารับวิตามินครบ3เวลานะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงเร็วชัดเจนมากๆค่ะ เซรั่มนะคะหยดลงไปบนหนังศีรษะได้เลยค่ะทุกคนจ๋าเซรั่มหยดลงไปบนหนังศีรษะใช้ภายนอกนะคะเนาะเขาทำการวิจัยมาแล้วนะคะว่าในตัวเซรั่มมันมีสารสกัดจากโรสแมรี่นะคะเนาะโรสแมรี่ตัวนี้นะคะจะไปช่วยบรรเทาอาการผมร่วงที่เกิดจากกรรมพันธุ์นะคะเนาะนะคะบางกรรมพันธุ์ค่ะ โดยให้การเขาเรียกว่ายับยั้งเอนไซม์นะคะแล้วก็ยังส่งผลให้รูขุมขนของเราบริเวณนั้นนะคะมีความเล็กลงด้วยนะจ๊ะ นะคะสำหรับตัวน้ำมันโรสแมรี่จากเขาบอกว่าทำการวิจัยมาว่าอันนี้นะคะถ้าเกิดเราหยดไปบนหนังศีรษะวันละ2ครั้งวันละ2ครั้งเป็นระยะเวลา6เดือนค่ะทุกคนจ๋าเป็นระยะเวลา6เดือนเพราะว่าเส้นผมเราหนาขึ้นใกล้เคียงกับการเราใช้ตัวยาไมดอกซิดิลเลยนะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวตัวนี้ค่ะล็อกความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมเราแล้วก็หนังศีรษะของเราช่วยทำให้เขาเรียกว่าบำรุงได้ตั้งแต่โคนผมยันจรดปลายผมเลยจ้า สำหรับไบโอตินค่ะไบโอตินตัวนี้นะคะจะบอกว่าเป็นสารสกัดกลุ่มวิตามินซีนะคะแล้วก็ร่วมกับตัวหญ้าหางม้าตัวนี้ประสิทธิภาพสูงมากๆค่ะซึ่งจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยลดการอักเสบของหนังศีรษะนะคะแล้วก็การถูกทำลายของเซลล์ จากอนุมูลอิสระไปได้นะคะเนาะซึ่งเป็นปัจจัยทำให้ผมเราแก่ลงหรือว่าหงอกขึ้นนั่นเองจ้ะเนาะนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะชงดื่มกับน้ำเย็นหรือว่าน้ำปกติได้เลยค่ะรสชาติแอปเปิลกลิ่นแอปเปิลนะทุกคนจ๋ารสชาติเปรี้ยวหวานนะคะเนาะแล้วก็สามารถดูดซึมได้เร็วมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากกินเซตนี้ทุกคนจ๋าอันนี้เป็นสูตรความเข้มข้นสูตรความเข้มข้นนะคะเนาะแล้วก็สูตรที่2คือสูตรที่2ก็คือสูตรนะคะกินทีละหมดไปทีละอย่างนะคะสูตรที่2นะคะคือให้กินตัวแบบเม็ดเนี่ยหมดไปก่อน15วันนะคะเนาะแล้วก็ต่อด้วยตัวแบบชนิดผงชงดื่มนะคะต่อวันที่16ได้เลยค่ะการกินแบบนี้นะคะสูตร2เป็นการกินแบบ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าต่อเนื่องนะคะในช่วงระยะเวลา1เดือนนะจ๊ะเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเร็วๆเห็นผลลัพธ์เร็วๆนะแนะนำกินสูตร1ค่ะก็คือให้กินครบ3เวลานะคะแล้วก็เซรั่มเนี่ยอยู่ลงบนหนังศีรษะได้เลยทุกๆวันค่ะ ช่วยแก้ปัญหาตรงจุดไม่ว่าจะเป็นร่วงหนักมากเลยบางหนักมากร่วงเป็นกำร่วงเป็นกระจุกนะคะหรือว่าล้านกลางหัวนะคะล้านเป็นหย่อมบางกรรมพันธุ์ล้านพันธุกรรมทุกคนจ๋านะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะให้เฉพาะหน้าไลฟ์นะสำหรับโปรโมชั่นนี้ให้เฉพาะหน้าไลฟ์ค่ะทุกคนจ๋าราคาปกตินะฟังให้ดีนะไบโอตินบวกเซรั่มแล้วก็บวกหางม้าราคาปกติ1570ค่ะ แต่วันนี้ใครที่ชมในไลฟ์นี้นะเอาไปเลยค่ะในราคา390 บาทเท่านั้นค่ะ390 บาทส่งฟรีนะทุกคนจ๋า390 บาทส่งฟรีทุกบ้านเลยค่ะใครเห็นราคาต่ำกว่า390 บาทรีบกดรีบจิ้มเลยใครเห็นราคาต่ำกว่า390 บาทรีบกดรีบจิ้มเลยนะคะทุกคนจ๋าเรามีคูปองส่วนลดด้วยค่ะเรามีคูปองส่วนลดด้วยนะใครที่กดทันหรือว่าใครที่กดเก็บคูปองส่วนลดไปแล้วอย่าลืมชำระเงินทันทีเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชำระเงินนะคะทุกคนจ๋าคูปองนี้จะหลุดเป็นของคนอื่นทันทีนะจ๊ะ สวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนค่ะใครที่สะดวกชำระเงินเลยก็สามารถโอนได้เลยนะจ๊ะเนาะนะคะสินค้าของเราส่งทุกวันปิดรอบบ่าย 3นะคะส่งทุกวันปิดรอบบ่าย 3ส่งตรงจากแบรนด์นะคะส่งตรงจากแบรนด์เลยค่ะนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะกดแชร์นะคะกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะหรือว่าจะกดรัวหัวใจให้พี่ตาเป็นกำลังใจให้พี่ตาด้วยนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วหน่อยค่ะใครที่สั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วหน่อยจ้าขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่กดสั่งทุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มเลยใครยังไม่กดสั่งรีบกดรีบจิ้มเลยค่ะเดี๋ยวสินค้าของเราจะหมดโปรโมชั่นก่อนนะคะราคาจะเด้งเป็น1570ทันทีเลยนะราคาจะเด้งเป็น1570ทันทีเลยค่ะใครยังไม่กดทุกคนจ๋ารีบกดเลยนะไบโอตินบวกเซรั่มบวกหางม้านะคะเหมาะสำหรับใครบ้างทุกคนเลยนะยกเว้นคุณแม่หลังคลอดคนที่เป็นโรคประจำตัวนะคะเบาหวานความดันไทรอยด์นะคะโรค SLE โรคภูมิแพ้หรือว่าโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะอย่าเพิ่งทานนะนะคะให้ใช้เซรั่มก่อนก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดอยากจะทานจริงๆนะคะไปปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้นะจ๊ะเนาะแล้วก็หางม้าแบบเม็ดค่ะตัวนี้เราใส่ความเข้มข้นหญ้าหางม้าเข้าไปเยอะมากๆสำหรับตัวแร่ธาตุซิลิกาซึ่งมีผลงานวิจัยอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเรากินต่อเนื่องนะคะเนาะเป็นระยะเวลา3เดือนนะคะเนาะโดยมีระยะสำคัญนะคะคนที่ผมบางเมื่อกินตัวซิลิก้าหรือว่าซิลิคอนนะคะร่วมกับไบโอตินแล้วก็ซิงค์3ตัวนี้ทำงานร่วมกันทำให้ผมเราหนาขึ้นภายใน3เดือนจ้า ไบโอตินตัวนี้นะคะ ทุกคนจ๋าดูดซึมง่ายดูดซึมเร็วชนิดผงชงดื่มชนิดผงชงดื่มตัวนี้ดูดซึมง่ายดูดซึมเร็วถามว่าพี่ตาขาระหว่างตัวแบบผงกับแบบเม็ดอันไหนดีกว่ากันจะบอกว่าประสิทธิภาพเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าผลิตมาเพื่อให้ทุกคนตอบโจทย์นะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยและสไตล์ไม่เหมือนกันด้วยค่ะฉะนั้นเราเอาเลยมาใส่ mix ด้วยกันเลยนะคะเนาะก็คือใครที่ผมร่วงหนักมากเลยนะเป็นคนที่ใจร้อนใจด่วนนะแนะนำเซตนี้บอกเลยตอบโจทย์มากๆค่ะแนะนำเซตนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ทุกคนจ๋าสวัสดีด้วยค่ะใครที่เข้ามาใหม่สวัสดีด้วยนะอย่าลืมกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะเนาะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะกดเก็บคูปองด้วยนะคะเพราะว่าคูปองส่วนลดก็มีให้เลยจากเก็บกันเลยเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามช่องไว้เลยนะจ๊ะ ไบตินเซรั่มบวกหางม้านะคะราคาปกติ1570ราคาปกติ1570วันนี้มาจัดโปรให้390 บาทส่งฟรีจ้ะ ใครเห็นไลฟ์นี้แล้วรีบกดรีบจิ้มเลยนะใครเห็นไลฟ์นี้แล้วรีบกดรีบจิ้มค่ะทุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มเลยนะคะเดี๋ยวพี่ตาจะลงไลฟ์ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ตาจะลงไลฟ์ไปแล้วนะใครยังไม่กดทุกคนจ๋ารีบกดเลยเดี๋ยวใครยังไม่กดรีบกดนะสวัสดีสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยใครที่เข้ามาไม่ทันใครที่เข้ามาไม่ทันหรือว่าเข้ามาใหม่นะคะเนาะสมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับเลยนะคะใครที่เข้ามาไม่ทันหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวพี่ตาจะพูดซ้ำอีกรอบนะคะ